ทั้งสองคนเนี่ยทั้งต่างชาติเองก็ดีหรือว่าคนไทยเองก็ดีเนี่ยก็รักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
อืม
ฝรั่งแก่แล้วไงเขาคงแบบแค่นี้พอละ
อืม
ใช่อาจารย์เขาก็ฝากฝังชีวิตกับ
ใช่ไหม บั้นปลายละ
เหมือน
คนนี้แหล
เออ
บั้นปลายชีวิตเขา
ะเป็นบั้นปลายชีวิต
เออเออโอ้จะมีสักกี่คนได้มีโอกาสดีๆแบบนี้นะแบบหญิงไทยอ่ะ
อืม
เออ
ใช่ป่ะ
ทุกคนน่ะเป็นเพื่อนเนี่ยอาจารย์ยินดีกับคนคนนี้มากแบบ
ชะตาฟ้าลิขิต
เออ
เออมันไม่ได้มาโดยบังเอิญนะเนี่ย
อืม
เออ
ใช่ ใช่
คือยังแซวกันนะมึงไปหามาจากไหนวะ
เออ
เออ
ความความสุขนี้อยู่นานไหมครับ
เออ
อยู่นานไหม
สิบกว่าปีสิบ
ก็สิบปี
ก็สิบ กว่าปี
กว่าปี
อืม
อ๋อ
อยู่กับกันมาตั้งแต่สมัยเรียนจบอะค่ะก็สิบกว่าปีพออยู่กันมาปุ๊บวันหนึ่งอะค่ะเมื่อ ปีที่แล้ว
อืม
อืม
ได้รับการติดต่อว่าเฮ้ย สามีนางเสีย
อืม
อืม
สามีเขาเนี่ยเสียชีวิต
ครับ
แก่แล้วไง
อ่า ก็เสียชีวิตโอ้ยดีมึงไปมึงได้มรดกเห
ใช่ไหม
อ๋อเสียเพราะอายุเยอะ
รอวะ
อ่า
จริง ๆอืมเพราะแก่
เออเออเออโอ้ย
เออ
อืม ๆ
เราก็ต้องดีใจดิ
เออ
อือ
ดีใจดีใจเพื่อนก็ดีใจ
เออรวยแล้วสบายแล้ว บ้านก็
สบายแล้ว
เออ
ของมึงทั้งบ้านทั้งรถสบายแล้ว
สบายแล้ว เออหุ้นเฮือนอะไร
เออ
เออเออๆ
ตกมาเป็นของมึงหมดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ
เออ
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ ไม่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า พ่อและแม่ของสามียังไม่เสียชีวิต
ฮะ
น้อง
เดี๋ยวก่อนพ่อและแม่ของสามีคือฝรั่งคนนี้ก็แก่แล้ว
ยัง แก่แล้วแต่ไม่ได้มากอาจารย์ก็ห้าสิบเศษ
เอ้ยห้าสิบเศษยังหนุ่มอยู่
อืม <laughs> พูด
<laughs>
อ่ะ
เหมือนดูใกล้ตัว <laughs>
เออ
อ่ะก็ก็โอเค
นึกถึงตัวเองว่า
ห้าสิบก็ยังมีพละกำลังอยู่อ่ะอ่ะแต่พ่อแม่
เออ
ห้าสิบเศษ
ของสามียังไม่เสียชีวิต
ยัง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 ไม่เสียชีวิตเขาก็อายุประมาณสักเจ็ดสิบกว่าหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์ด้วยด้วยดูจากรูปร่างอะนะคะหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า ครับครับอ่าแล้วยังไงอ่ะมรดกทรัพย์สินของเขา
เขาเข้ามาจัดการมรดกเลย
พ่อแม่นะ
อืม
พ่อแม่ของชาวต่างชาติเขาก็เข้ามาจัดการมรดกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นของลูกเขานะเธอเนี่ยเป็นแค่ผู้หญิงไทยคือ
อืม
เป็นแค่แบบคนที่เขามาคอยดูแลเ
อื
อืมอืมเป็นเหมือนแม่บ้าน
ป็นแม่บ้านไม่ได้ทำ
ม
ด้วยซ้ำใช่ไหม
อะไรเลยเพราะว่าสิ่งทรัพย์สินที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคอนโด
เออ
หุ้น เอ่อ รถยนต์หรืออะไรเนี้ยที่ซื้อเก็บหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเงินอะไรก็ดีเนี่ย
อืม
อืมอืม
เป็นของลูกชายเขาหมดเลยเขาบอก
ก็ในชื่อของฝรั่งคนนี้
ใช่ค่ะตัวอะไรที่มันมีชื่อที่เป็นแบบ เขาเรียกว่ากรรมสิทธิ์อะเนาะ
อืมอืม
จะเป็นของคนนี้หมดเลยแม้กระทั่งในเงิน
อืม
อืม
ฝากธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นของเขา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเอาตรงๆว่าโดนพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งฝ่ายชายเนี่ยเอาไปหมด
อืมหือเป็นไง
ความสุขชั่ววูบ
ความสุขชั่ววูบนะ
สิบกว่าปี
แล้วเขาก็เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อืมอืม
อ่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ถูกป่ะ
ใช่
เราเคยรวยอยู่แล้วอยู่ๆสามีตายเราไม่คิดหรอกว่าสามีเราจะตายขนาดนี้เร็วใช่ไหมและถ้าตายเราก็คิดว่า
อืม
ทรัพย์ทรัพย์นั้นน่าจะเป็นของเราหรือไม่ก็เป็นของลูกถูกป่ะ
ค่ะอาจารย์ก็ก็ก็อยู่บนพื้นฐานในความคิดทัศนคติแบบนั้นมาโดยตลอดค่ะอาจารย์
อืม
อืม
อืม ๆ ๆ
ก็เลยมาตกใจเนี่ย